สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วม โมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ พระเดินมาแล้ว
ไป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 ใส่บาตรไม้ด้วย เอาแต่เอา
ไม่ใช่ก่อน
อันนั้นไปใส่ด้วยนะ ไม่ถอดรองเท้า
เอา
ไปไป
ไปแล้วกันนะ พอหนูมานั่งตรงนี้แม่มานั่งตรงนู้นพอหนูมานั่งตรงนู้นแม่มานั่งตรงนี้
ก็จะดูตูน ก็ดูหนังเต้เรก ตูมาตัวหนังบ้านก็โอ๊ยเรกเนี่ยเลย มันเต็กไม่ไม่ต้องไปเสรก
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ตัง
ไปก่อนนะยา
เก็บไหม
เก็บ
มือมือกับ ต้นตะกวน
ตอน
สวัสดีครับผมใส่บาตรแล้วครับ
คอนี่
ต่อเตอ
คอยาแดง
ตาทุ่มนะ
ยายเจ้าหัวน้อง
เองอย่าอย่าไปวิ่งเล่นนะที่นี่นั่งเฉยๆไม่ต้องวิ่งเล่นหรอก
ลาบูบูลาบูบูลาบูบูสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอออันน่าเจ็บ
ผมใส่บาตรแล้วครับ ผมใส่บาตรแล้วครับ
อันนายไม่ได้เจ็บหนูเจ็บ
อืมหนูเจ็บหนูล้มเจ็บเออ <laughs> เมื่อวาน
โอ้ยอย่าขี่คอนะ มันไม่ดีนะเดี๋ยวขยำคอนะ
<laughs> นาล้มเมื่อวานนะ อ่ะพี่น้องใส่บาตรเสร็จ เมื่อคืนเมื่อวานอ่าเมฆฝนมาครึ้มเลย ตกมาพรำพำ <laughs> ตกมาพรำแพรมพรำแพรมอ่ะ ก็ พาพี่น้องชมทุ่ง อ่าดูบรรยากาศยามเช้า อ่ะ วันนี้ มีเมฆบังพระอาทิตย์ก็ยังเย็น ก็ยังเย็นหน่อยพี่น้องเมื่อวาน พระอาทิตย์สาดแสงสองลูกร้อน ไปตัด ต้นข้าวเมื่อวาน สองแปลง งอมเลยครับ <laughs> งอม ตัดข้าวเสร็จงอมพระรามไปไม่เป็นเลยนะฮะ อันนี้เอ๊นาของพิมิตร <laughs> พิมิตรก็ตัดข้าวตัดทีแล้วก็จักจักจัก ตัดเพียงแค่ให้วัว ตัดตัดแบบนี้มัน ทำให้เวลาออกรวงไม่เสมอกันถ้าตัดต้องตัดพืช ตัดทั้งแปลง ถึง จะได้ ข้าว งอกโตทันพร้อมกันฮะถ้าตัดแบบนี้ก็ นั่นแหละเวลา ออกรวงมามันก็ ไม่สม่ำเสมอนะครับ บรรยากาศยามเช้า พี่น้อง เมื่อคืน เจอภารกิจด่วน เลย ไม่ได้ไลฟ์สด <laughs> ถ่ายคลิปเมื่อวานไว้แล้วเออก็เลย นั่นกัน แต่ว่า มีปูน มาลงให้น้อง เขาเดินมายามเย็นแล้ว พอมาปุ๊บ <laughs> เจอฝน ฝนพรำๆทำให้ ทำให้ กว่าจะเสร็จแล้วดึกนะพี่น้องนู่นทางโน้น ภารกิจตรงนู้นนะเกือบเต็มลานแล้ว ขาดอยู่ประมาณ ขาดอยู่ประมาณสักสองคิวมั้งพี่น้องนะฮะก็จะเสร็จ เสร็จแล้วนอกนั้นก็โอ้ยทิ้งไว้ รอให้เจ้าของเข้ามา แค่นี้เราก็ สาหัสจากกันพอสมควรสำหรับ บรรยากาศยามเช้าได้ยินเสียงนกเสียงกาแล้วเป็นไงพี่น้องชื่นใจไหม ท้องทุ่งยามเช้านี้ก็ อย่าลืมนะครับได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์อนุโมทนาสาธุในบุญใส่บาตรด้วย ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ